ปทุมธานี ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานี ท่านผู้บริหาร
ถึงยังบริเวณพิธีแล้วนะครับ ก็จะเป็นการรับฟังในส่วนของคำกล่าวไปรับรางวัลนะครับ ชนะเลิศในเรื่องของการแข่งขันดนตรีนานา
ครับสภาวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานี สมาพันธ์ชาวไทย
ย้ายมา ตั้งแต่ต้นตุลาที่ผ่านมานะครับ ผมอยากจะเรียนว่าส่วนตัวผมเป็นน้ำถึงเวลาแล้วนะครับ เมื่อ หลังออกพรรษาคือแรม1ค่ำ
1โอเคค่ะ
ปรบมือได้เลยครับขอเสียงปรบมือด้วยคร
ถือว่าการสืบสานปัระเพณีลำพาข้าวสารจังหวัดปทุมธานีแห่ผ้าห่มหลวงพ่อโสธร
บ เริ่มแล้ว
เรือ VIP นะคะลงตรงท่าเทพปทุมนะคะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับสักครู่ครับสักครู่ครับ
ทัดก็เป็นผมยาวเสื้อผ้านุ่งกางเกงเปลี่ยนจากจูงกระเบนมา อะไรต่างๆหรือเขื่อนเนี่ยนะ ท่านผู้ว่า ท่านซ้ายมือแดงๆและค่าแดงๆสีขาวอบจนายก ออกเสียงไม่ถูกบลกบกล มันก็คือบางร้านอาหารใช้ได้อร่อยนะครับ บ้านเหนือน้ำใช้ได้สวยนะครับแต่ก่อนเป็นโรงเลื่อยมังกรพาณิชย์นะครับก็คือว่า วัดชัยสิทธิ์เมื่อกี้คนทีวัดเมื่อกี้วัดบางแม เข้าเขตวัดแต่ก่อนเป็นเรือนแพ นะครับไม่ทั่วนะอาคารนะครับเป็นเรือนแพ อันนี้ก็คือความสำคัญของวัดทับแดงคือ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับร่วมสืบสานประเพณีนะครับ
โมทนาบุญด้วยนะ
สวยงามครับสวยงามอาจารย์ บัวออกทั้งดอกกลับนะครับบัวพิเศษบัวออกทั้งดอกกลับ ท่านผู้ว่ารับเองมีภาพถ่ายภาพนะครับมีมือถือถ่ายมือถือไว้จากทางเหนือเนาะ จากทางเหนือจากทางเหนือจากตะวันออก ท่านผู้ว่ามาไม่ถึงเดือนเลยนะเนี่ยแต่ต้อนรับ
ฟังไม่ทันเลยเนี่ย
ถ้าเราเสีย เราเสียถ่ายได้
ท่านเป็นลูกแม่น้ำ โดยที่ท่านมีผู้ช่วยของท่านอีกหนึ่งท่านก็คือ นะครับแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเชิงประวัติศาสตร์ของปทุมธานี
นี่จะมีมอญนะครับ มอญเนี่ยก็เจอวัดเสาหง สักการะขอพรแล้วมีเสาหงแล้วก็เจดีย์
เก่า นะครับตรงนั้นเป็นที่ที่สวยมากเลยเส้นทางน้ำนะครับท่านผู้ว่าจะได้เคย
รับจากนายก รับจากนายกรับจากกำนันนะครับ รับจาก
อนุโมทนาบุญด้วยมา
นะครับปลัดอบตกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ พร้อมกันแล้ว นะครับ